Jitta เป็นโปรแกรมวิเคราะห์การลงทุนจากปัจจัยพื้นฐาน ช่วยให้คุณเลือกหุ้นได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ตัดสินใจลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ Jitta Score วิเคราะห์จากงบการเงินย้อนหลังสูงสุด 10 ปี ยิ่งสกอร์สูงมากเท่าไหร่ ธุรกิจก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นครับ Jitta Line บอกมูลค่าที่เหมาะสมของบริษัท คำนวณจากกระแสเงินสดและทรัพย์สินที่บริษัทสร้างได้เป็นสำคัญ ยิ่งราคาหุ้นอยู่ต่ำกว่า Jitta Line มากเท่าไหร่ ยิ่งน่าลงทุนมากขึ้นเท่านั้นครับ Jitta Factor แสดงผลการวิเคราะห์ธุรกิจใน 5 มุมมองที่สำคัญ Jitta Sign จะบอกจุดอ่อนและจุดแข็งของบริษัทจากงบการเงิน เพื่อให้นักลงทุนเข้าใจตัวเลขทั้งหมดได้ทันที Jitta จะช่วยให้คุณสามารถติดตามผลการดำเนินงานของหุ้นเหล่านั้นได้ เพียงแค่คุณกด follow หุ้นเหล่านั้นไว้ Jitta on Settrade พร้อมใช้งานแล้ว ให้คุณเทรดได้ทันทีบน Settrade Streaming สะดวกทุกอุปกรณ์